เลย จุดดอกกันดีครับ นี่ ใช้ได้ แต่ว่าขั้วยังสั้นอยู่สักนิด มันมีต้นดีว่า สวยมาก ต้น ชอบที่สุดบรรดาสังส่วน อ่านี่ก็สวย รอมาเพิ่มนิด นี่ก็สวย กัวดอกยาวดิ นี่ตอนนี้ ตอนนี้กัวดอกสวยที่สุด ดอกสวยติดแน่น สวยมากตัวนี้ เป็นดอกดอก กัวดอกได้สวยยาวตั้งแต่ระยะเหยียดจุดนี้ สวยมาก เลยบนหัว บนรังผึ้ง ดอกไปตอนนี้สวยสวยมาก อันนี้กำลังมากครับ นี่ก็สวยอยู่นี่ ดอกสวยเหมือนกัน อันนี้ผัก ให้ดูรักษาให้ไหมเสียดาย เป็นอีก จุดนะ สวยสวย ยาวนี่ ขั้วยาวมันดีหลายอย่างครับลูกมันจะไม่เบียดมันหลดการอัพเวลาฉีดยาฉีดได้มัน มันได้ข้าวไปถั่วกับราแมงมันไม่ได้เป็น ตีลบ ลูกติดห่วงเดียวไล่ลูกมันก็ไม่ต้องมาเบียดกัน ขั้วยาวไม่งั้นมันเบเบเบียดกันขั้วแตกเม็ดแหกเม็ด นี่ก็ถือว่าสวยนี่ เกือบพวง พอผ่อนเอียตินนู่มาถึงก็ เป็นรุ่นนี้นี่ขั้วยาวขนาดนี้เรา ชิดจิ๊บช่วยก็ไปกับชิดจิ๊บช่วยก็ไปเรื่อยๆสองไม้สามไม้ชีดตุกหลุน ไม่มีปัญหาเลย ชีดใต้ท้องกิ่งไอ้นี่จะสั้นจุดนี้ แต่ก็ติดแน่นดี ขั้วจะสั้นๆเราต้องแต่งให้ดีกับ มันไม่ได้เสียหายได้มากแต่ว่า ยาวไว้ดีป่ะทำงานไงป่ะรักษาไงป่ะ นี่ก็ติดแน่นตึกนี่ก็ขั้วยาวดีครับตอนนี้ นี่ก็ช่วยเหมือนกัน ใช้ได้แต่สู้ตอนนู้นไม่ได้ เฮ้ หลวม อากาศเย็นๆ ฝนไม่ตกอากาศดีครับ ถ้าให้ติดกล่องเผินไปกัน เราได้มีเรา เกือบสองพันตอนตรงนี้ <coughs> ของไหนวัวแอดของไหน <coughs> ของไหนวัวแอดไหนวัวนอบ ของพุ่ม ของ บักโจ้ ของ พิจิรา สี่ห้าคนพี่น้อง เรา เกือบสี่หมื่นรายเรียนเราหกแสนว่าตอน รวยรวยกันที่ไปไหม อันนี้ดอกดีกันกับที่ว่าใช้ได้ ใช้ได้เลยตอนนี้อาการไม่ค่อยดีอะไรเรา รักษาไปเลยเลย โอเคครับ ใช้ได้